Na festa do fim de semana.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ธงเล่นเรือของประเทศอินโดนะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาทำการสุ่มวงล้อเด็ก เฮ้ย โอ้ได้เพชรเมื่อกี้ spoil ขึ้นแล้ว spoil เพชรขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้สามสามแท่งอะ ลูกแก้วอยู่ตรงกลาง นี่ลูกแก้วสามแท่งชี้อย่างเงี้ย
Nice.
โอ้ my god ชี้บนล่างก็ไม่ได้ เราเพิ่มไปอีกแปดเหมือนเดิม เราแปดเหมือนเดิมปืบผมว่าหมด วงล้อนี้เอาผมหมดอะเอาผมหมดอะโอ้โหเฮ้ย บนล่างขาดบนล่าง มันเป็นขั้วตรงข้ามกันโอ้โหแล้วก็เราทำว่ากดสองแต่จริงๆเรากดสามแล้วเราไปเลย ปิดเลย
Na festa do fim de semana.
ก่อนการันตีหรือเปล่าเฮ้ย เอาดีจักรพรรดิเด็กมาแล้ว